กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ สูตรนี้นะครับผมเด่นบนสูตรนี้เข้ามาหลายงวดนะครับแล้วก็เข้าติดต่อกันมา7งวดนะครับผม1 2 3 4 5 6 7ครับผม งวดที่ผ่านมาออก7 6 1นะฮะมา2หลัก ก็เข้าทั้งเลข6แล้วก็เลข7นะครับสูตรนี้ จะทยอยลง แล้วค่อยสรุป บนนะครับ สูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดนะครับหลายงวด สูตรนี้หลุดไปแล้วก็เดินต่ออีก7งวดนะครับ1 2 3 4 5 6 7ครับผม นี่นะฮะก็เดินมาหลายงวดนะครับ หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเดินต่อนะครับ เดินต่อแล้วก็ หลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเดินต่ออีก7งวดรวดนะฮะ สูตรนะครับสูตรเราใช้หลักหมื่น บวกหลักหมื่น แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่2แล้วก็บวก1บวก1นะครับ หลักหมื่น หลักหมื่น งวดที่ผ่านมาออก 0 3 2 7 6 1 หลักหมื่นก็คือเลข3นะครับ3บวก3แล้วก็บวกหลักหน่วยครั้งที่2นะครับหลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข1นะครับ หลักหน่วยครั้งที่2คือเลข1นะครับ3บวก3บวก1นะครับ ได้ตัวเลขเด่นแล้วครับ สวยด้วยนะครับ หลักหมื่นก็คือเลข3 3บวก3หลักหน่วยครั้งที่2ก็คือเลข1นะครับ3บวก3ได้6 6บวก1ได้7นะครับ7บวก1ได้8 8บวก1ได้9เด่นทั้ง3ตัวครับสูตรนี้ งวดประจำวันที่1ธันวาคม2564นะฮะ คำนวณได้789นะครับ ตัวนี้ก็ชนเลขเด่นตัวนี้ก็ชนเลขเด่นตัวนี้ก็ชนเลขเด่นนะครับ เลขงวดนี้ตัวเด่น ก็เยอะนะครับแต่ เด่นที่สุดเนี่ย ก็3ตัวนี้แล้วครับแต่จะมีตัวเด่นตัวที่4อีกนะฮะ แล้วเราก็มาจับ มัดรวมกันนะฮะอันนั้นก็เอาไว้เป็น อีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ ทำไมย่อหน้าอันนี้ไม่ได้ ครับเอาไม่ได้ก็เอางี้เลย คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดานะครับก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเน ตัวเลขที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การเอาตัวเลขมาบวกกันตามสูตร นะครับเนาะ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับ แต่สูตรนี้นะฮะเดินต่อเนื่องมา1 2 3 4 5 6 7งวดรวดนะฮะ ไม่ใช่สูตรใหม่นะครับสูตรเก่านะครับซึ่งใช้มานานแล้วนะครับ นี่นะครับงวดนี้เราก็คำนวณได้7 8 9นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามกันนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณ สำหรับทุกๆกำลังใจครับผมครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับคลิปหน้าจะลง2สูตรเลยครับเด่นบน กราบขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ